มาแล้วค่ะ รุ่นที่ทุกคนรอคอย สวัสดีค่ะ หนูดี Motor Field นะคะ ถามว่าทำไมรุ่นนี้นะคะ เป็นที่รอคอยของใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์เสริมของรุ่นนี้เนี่ยเรียกว่าเลิศมาก ๆ เลยค่ะ ไปทำความรู้จักกับเจ็ตสกีลำนี้กันดีกว่านะคะ ว่าทำไมเป็นที่พูดถึงกันมากนะคะ กับผู้ที่ชื่นชอบการตกปลานะคะ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รุ่นที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นะคะ ก็คือ Seadoo FISH Pro 170 2020 ค่ะ ถ้าเทียบกับปี 2019 และ 2020 เนี่ย ต่อให้สีเหมือนเดิม ขนาดเท่าเดิม ทุกอย่างอาจจะเหมือนเดิมหมดก็จริงนะคะ แต่ปีใหม่แล้วค่ะ จะเหมือนปีที่แล้วไปสมดได้ยังไงใช่ไหมคะ เพราะ Seadoo เนี่ยเล่นเปลี่ยนขนาดเครื่องยนต์ไปเลยค่ะ คือ Fish Pro 2019 เนี่ย เครื่องยนต์จะ 1,494 ซีซี แต่ปี 2020 เนี่ย อัดให้จุใจไปเลยค่ะ เพิ่มเป็น 1,630 ซีซี และเพิ่มแรงม้าเป็น 170 จากเดิม 155 แรงม้าด้วย และเช่นเคยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ไม่มี supercharge นะคะ เพื่อให้ประหยัดเชื้อเพลิงจะได้ไปได้ไกลขึ้นค่ะ นอกจากรุ่นนี้นะคะ จะประหยัดเชื้อเพลิงแล้วนะคะ ถังน้ำมันก็จุใจถึง 70 ลิตรด้วย และก็มีแถมกระเป๋าตะข่าย ช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าให้อีกด้วยนะคะ ตกปลานะคะ ก็ฟังเพลงเพลินๆไปกับลำโพงบลูทูธกันน้ำ BRP Audio Premium System ด้วยนะคะ และไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ ลำนี้นะคะ ยังมีที่เก็บมือถือกันน้ำได้อีกด้วยนะคะ
ต่อจากนี้นะคะเรามาดูดีกว่านะคะ ว่าเจ้าเจ็ตสกีลำนี้เนี่ยเราได้อะไรบ้างนะคะ และเพราะอะไรนะคะ นักตกปลาทั้งหลายนะคะ จึงเลือก Seadoo Fish Pro ไว้ในดวงใจนะคะ เรียกได้ว่าอุปกรณ์นะคะทำมาให้เพื่อสำหรับนักตกปลาโดยเฉพาะเลยค่ะ
ที่เห็นอยู่นะคะก็คือ GPS Garmin Echo Map Plus 62 CV นะคะ หาปลาได้นะคะ วัดความลึกน้ำได้ โดย GPS ตัวนี้เนี่ยจะถูกติดตั้งจากโรงงานมาให้กับตัวเรือแบบนี้เลยค่ะ และชิ้นถัดมานะคะก็คือถังเก็บความเย็นลินคิวนะคะ ที่สามารถติดตั้งล็อกยึดกับท้ายเรือได้นะคะ และเอาไว้เก็บปลาเก็บเหยื่อ มีรูระบายน้ำออกได้ด้วยนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะจะเป็นกระบอกไว้สำหรับเสียบคันเบ็ดนะคะ มีมาให้ถึง 4 อันเลย จะถอดเปลี่ยนย้ายตำแหน่งก็ได้นะคะ และถังนี้นะคะมีความจุใหญ่มากๆเลยค่ะ จุได้ถึง 51 ลิตรเลย และความพิเศษถัดมาที่มีมากับลำนี้นะคะ ก็คือเขามีการติดตั้งแพลตฟอร์มด้านท้ายเรือเพิ่มให้นะคะ เพื่อขยายพื้นที่ใช้สอยให้มากขึ้นถึงเกือบ 1 ฟุตเลย เท่ากับว่าเจ็ตสกี Fish Pro ลำนี้เนี่ยมี LinQ ที่เป็นตัวล็อกยึดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถึง 2 จุดเลยทีเดียวค่ะ มาด้านข้างเรือกันบ้างนะคะ จะถูกติดตั้งที่พักเท้ากันลื่นทั้งสองข้างทำให้เวลานั่งตกปลาเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และเบาะรุ่นนี้นะคะ นั่งได้ 3 ที่นั่ง เป็นเบาะ Fishing Seat คือเบาะที่ออกแบบมาเพื่อให้เรานั่งตกปลาได้อย่างสบายมากขึ้นค่ะ เบาะจะแตกต่างจาก Touring อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเบาะจะตั้งฉากเสมอกันทำให้เวลานั่งตกปลาด้านข้าง หรือหมุนตัวไปมาสลับตำแหน่งเนี่ยทำได้อย่างสะดวกและมั่นคงขึ้นค่ะ พูดถึงไม่ได้นะคะสำหรับโหมดพิเศษที่มากับลำนี้นะคะ ก็คือโหมด Touring Mode หรือ Slow Mode นั่นเองนะคะ จะเป็นโหมดที่เรือเนี่ยจะค่อยๆไหลไปช้าๆนะคะสำหรับนักตกปลาเนี่ยน่าจะชื่นชอบโหมดนี้กันค่ะ
มีใครอยากจะเปลี่ยนเป็นสายนักตกปลาบ้างไหมคะลำนี้นะคะ เสนออยู่ที่ 635,000 นะคะ ออปชั่นเยอะขนาดนี้คุ้มนะคะ จะอดใจไหวเหรอคะ ยังไงนะคะเผื่อจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ แวะมาดูนะคะ ยี่ห้ออื่นลำอื่นก็ได้นะคะ ที่ Motor Field Thailand ของเรานะคะ อยู่ถนนพระราม 2 มหาชัยนะคะ โทรหรือ add ไลน์หนูดีได้นะคะ ที่ 0864167817 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูดีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ